มาดูครับ สูตรไก่ทอดบางกอนนะครับ บางกอนหาดใหญ่นะครับ นี่ขั้นตอนการทำนะครับ ใส่ไก่ในแป้งคลุกคลุกคลุกแล้วก็ใส่น้ำ แล้วก็มาคลุกในแป้งต่อนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ใส่ในน้ำมันร้อนๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ไก่นี่หมักอะไรบ้างครับ ไก่
ปาปริก้าครับ
ปาปริก้ารสปาปริก้า แล้วก็
เกลือพริกไทยครับ
เกลือพริกไทยนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับเชฟ
ไม่มีครับแค่นั้นครับ
แค่นั้นนะครับ หมักแค่ปาปริก้าแล้วก็เกลือพริกไทย ขั้นตอนการทอดก็คือเอาแป้งคลุกๆแล้วก็ใส่น้ำนะครับ แล้วก็ใส่แป้งแล้วก็ จุ่มในน้ำมันร้อนๆนะครับ หน้าตาก็จะออกเป็นแบบนี้นะครับ กรอบน่าดูเลยนะครับ ว้าว